สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้ก็อยู่ ใต้ต้นมะขามนะ อันนี้เป็นต้นมะขามแบบ ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้เนาะ สูงมากแล้วก็มีลูกเยอะด้วยนะคะ แต่ว่า เราเก็บแบบข้างล่างเฉยๆนะ เพราะว่า ขึ้นไป อาจจะอันตรายเนาะก็มีบันไดแต่ว่าบันไดแลดูค่อยมั่นคงเท่าไหร่เนาะ ก็ เก็บเสร็จแล้วได้ประมาณนี้แหละ แต่เก็บทุกวันแหละแม่เก็บทุกวันนะ เก็บไป ขายบ้างอะไรบ้างนะคะ แบ่งเพื่อนบ้างนะคะ ก็ เก็บเสร็จแล้วเราก็กินนะ นี่เพิ่งจะกิน เพิ่งจะกินแหละ เพราะว่ากินแล้วมันระบายดีอะ มันอร่อยแล้วมันจะกินเพลินอะแล้วอันนี้เป็นเดี๋ยวมะขามหวานนะอันนี้เป็นมะขามหวานนะ ต้นแบบ ต้นเดียวเอาอยู่ นั่งกินตรงแดดตรงนี้อะก็ เพราะว่าข้างในมันมืดมองไม่เห็นเนาะ อากาศก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ พอทนได้ นะ หน้าหนาวเมืองไทยนะ มันก็อากาศ โอเค อร่อยดีนะ พันธุ์อะไรไม่รู้เพื่อน น่าจะ20 ปีแล้วมั้งต้นเนี้ย20-30 ปีแล้วหรือเปล่า ต้นเดียวเอาอยู่นะ กินแบบว่าทุกปีอะ หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ <laughs> โอเค เปลี่ยนมุมบ้าง เดี๋ยวเราไปกินตรงนู้นบ้างเนาะ ตรง ที่นั่งอะตรงใต้ต้นไม้ต้นลำไยเนาะ ตรงนี้เริ่มร้อนแล้ว <laughs> ไป โอเค ยืนกินตรงนี้แหละ ชัดไหม นี่ อันนี้เป็นรถเสียนะ รถเสียเคยบอกเพื่อนแล้วเนาะ แต่ว่าพอถ่ายมามันดูสวยดีอะสีทอง รถเสีย รถ หลวงตาพรหมให้มา หลวงตาให้มานะ ตอนนี้มรณภาพแล้ว หลวงตาพรหม หลวงตาพรหมคือใครหลวงตาพรหมอยู่บ้านที่ เคยอยู่สมัยก่อนนะ ที่นี่กันเพิ่งย้ายมา ไม่ใช่ย้ายมาหรอกเกิดที่นี่ แต่ว่าย้ายไปอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งเนาะอำเภอเมืองอะนะ บ้านสนวนบ้านสนวน นะอาจจะมีคนรู้จัก แล้วก็อยู่ที่นั่นอะ จนถึงป.5 นะคะ ถึงป.5 แล้วก็ ย้ายกลับมาบ้านเกิดอะไรเงี้ย อยู่ที่นี่ป.5 เทอม2หรืออะไรเนี่ยป.5 แล้วก็เรียน ประถมแค่ป.6 เพราะฉะนั้นก็เลยมีเพื่อนที่บ้านเนี่ยน้อย ไม่ค่อยรู้จัก มีแต่ก็ไม่สนิทกับใครอ่ะ เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะเพื่อนๆอาจจะเห็นแบบว่า ไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรเงี้ย คือเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ <laughs> คือเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอะชอบอยู่ในบ้านในอะไรเงี้ย ชอบอยู่ในสวนนอนใต้ต้นมะม่วงอ่านหนังสืออะไรเงี้ย เมื่อก่อนเนาะสมัยก่อนสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตอะนะ นั่นแหละหลวงตาพรหมอ้าวหลวงตาพรหมกลับมาที่เรื่องเดิมหลวงตาพรหมก็คือ เป็นหลวงตาที่พ่อเนี่ยเขาไปสร้างโบสถ์ให้นะคะ อยากไปอยู่นะแต่ว่ามันไกล ไปดูโบสถ์ที่พ่อสร้างไว้แล้วก็แบบศิลปะที่พ่อวาดไว้แล้วก็จะมีรูป พระพุทธเจ้ากับองคุลิมานเนาะ จำได้นะถ้าที่จำได้นะ องคุลิมานกำลังแบบว่ามีอันนี้เป็นรูปปั้นนะ พุทธเจ้ากำลังยืนอยู่เดินไปใช่ไหมแล้วก็จะมี องคุลิมานกำลังแบบว่ายกมีดจะฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมือประมาณนี้เนาะปาง อันนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะอยากไปอ่ะแต่ว่ามันไม่มีรถ สาธารณะที่นี่ก็ไม่สะดวกเลยค่ะ วันหนึ่งไม่รู้มากี่โมงคือ วันหนึ่งไม่รู้มา กี่รอบนะมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่มารอบ ทุกรอบทุกชั่วโมงอะนะตอนสมัยเราอยู่ม.ปลายนะ เดี๋ยวนี้เขามีรถส่วนตัวกันหมดแต่เราคนไม่มีเนี่ยเดือดร้อนเนาะ น่าจะมีแบบรถส่วนรถสาธารณะทุกๆชั่วโมงเนาะสำหรับคนไม่มีรถอะ แต่รู้สึกว่าจะมีแค่เช้ากับเย็นอะไรทำนองนี้แหละคือ ต้องรออะ กินมะขามเพลินๆ นั่นแหละหลวงตาพรหมให้มานะคะ ให้มาก็ตั้งหลายปีนะให้มาก็ตอนนั้นมันขับได้ไง ไม่รู้ขับได้หรือเปล่านะ เห็นเก่าๆอย่างเงี้ยตอนนั้นขับได้นะ โอเคนี่ก็ที่มันตกมาก็จะแห้งๆหน่อย อยากกินแบบหมูหมูอ่ะ แต่ว่าต้องปีนขึ้นไป เดี๋ยววันหลังก่อน มะขามหมู โอเคกันเพื่อนคลิปนี้ก็พามา เก็บมะขามหวาน ในสวนหลังบ้านนะคะ ชีวิต หากินหาอยู่ในสวนหลังบ้าน บ้านนอก แบบนี้นะคะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย กินต่อ โอ้ นี้เสีย กินเสร็จแล้วไปกินน้ำนะ ระบายดี